ก่อนสิไปยืมเงินคนอื่นเขา ให้คิดก่อนว่าสิหาไสไปใช้คืนเขา บ่แม่นเอาความเดือดร้อนไปขอยืมเงินเขาเพื่อเอาตัวเจ้าของรอดแล้วโยนความทุกข์ให้กับคนที่เขาช่วยเหลือเจ้าของ คนเรามีภาระคือกันทุกคน อย่าเอาปัญหาเจ้าของเป็นเรื่องใหญ่แล้วมองภาระของคนอื่นเป็นเรื่องเล็กน้อย บางคนเขาช่วยเหลือเพื่อรักษามิตรภาพ แต่บางคนยืมเพราะความเห็นแก่ตัว และอีกบางคนยืมเพราะเห็นว่าเขาใจดี เลยมองความใจดีของเขาเป็นความโง่ เขาบ่ได้โง่ดอก แต่เขารู้จักคำว่ารักษาน้ำใจ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่ก็อย่าลืมว่าน้ำใจของคนมันก็มีมื้อเบิดเป็น คนยืมก็ให้รู้จักคิด คนให้ยืมก็ให้รู้จักไตร่ตรอง เพราะคนบางคนเขาบ่ได้มองว่าเราดี เขามองว่าเราโง่ เงินมันก็เป็นแค่กระดาษ แต่มันตัดขาดได้ทั้งญาติและมิตร คมกว่ามีดก็แม่นเงินนี่ล่ะ ยามให้ยืมก็ว่าเราดี มื้อใดบ่มีให้เขายืมก็ว่าเราไปทั่ว ขุดความชั่วแต่ชาติก่อนพู้นขึ้นมาเว้า ว่าเคยช่วยเหลือเราแต่ชาติใด ขุดมาเว้าใส่จนฮอดชาติหน้า บ่หนักหนาอย่าคิดพึ่งพาผู้ใด บุญคุณบ่ว่าสิน้อยหรือใหญ่ ทดแทนจนฮอดมื้อตายก็บ่มีมื้อเบิด ยืนด้วยลำแข้งเจ้าของดีที่สุด ฝากไว้ให้คิดแล้วก็คิดอ่านแหน่เด้อบางครั้ง
เชฟไทยสายฮา ซัพพอร์ตทุกการเว้าพื้นคน